กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ 34 วันที่ 3 มิถุนายน 2568 ครับ <coughs> บัดนี้วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 34 ที่ข้าพเจ้าพศิน ทรัพย์แสงสี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamano dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 3 บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmittayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditaresamasambhavena, loke kadāci ca cireñca pātubhūtaṃ, gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ, viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ, โลกัมหิ เกหิจิ กะถัญจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิ สุทุตวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิเยวะ ชะนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มะนะสิ สุทธะปะสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสะมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปะมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสทะนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะ ตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปนิสยะจะยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่ 8 นมการสิทธิคาถาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสโยจักขุมาโมหัมมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนินญานิโกธัมมะทารัสธารีตสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิโมหัปปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานมามิพุทธานุพุทธังสามสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่ 9 บทสวดนะโมการอัฏฐกคาถานะโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตะมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทะนะโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตย รัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวุถุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่ 10 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ <coughs> อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังคะเมยยามะ อุปะสังคะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสยยามะติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัญชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตัง วา พาหัง สัมมิญเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวะเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกมันตัง อะทังสุ เอกมันตัง ฐิตาโข เอตา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนัสมิง เทวะกายา สะมาคะตา อาคะตะมะหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขะโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตตะโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เฉตวา ขีลัง เฉตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชา เต จะรันติ สุทธาวิมลา จักขุมันตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเส นะ เต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ มะยะหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ มะยะหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะ ภุมมา ตะทัสสิตา เย สิตา คีรีขะพะลัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุ สีหะวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปัสสะนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจัสสะเต ยัตวา วะเน กาปิลวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง เตสัม ปาตุระหูญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถะขุง สะหัสสัง อะถะสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัตถะสุง อัปเปเกนันตะมัตถะขุง ทิสา สะพา ภูตา อะหุง ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตตยิสสามิ คิราหิ อนุปุพพโส สัตตะสะหัสสาวะ ยักขา ภุมมา กาปิลวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานาตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคิลา ติสหัสสา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อิจเจเต โสฬสสหัสสา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสามิตา ปัญจสตา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมภีโร ราชคหิโก เวปุลลสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สตสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภีโร ราชคหิโก โสปาคะ สมิติง วนัง ปุริมัญจะ ทิสัง ราชา ธตรัฏโฐ ปสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชา ยสัสสิ โส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะ ทิสัง ราชา วิรุฬโห ตปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชา ยสัสสิ โส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชา ยสัสสิ โส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชา ยสัสสิ โส ปุตตาปิ ตัสสะ บหโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปุริมทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จตุโร ทิสา ทันทัลลมานา อัฏฐังสุ วเน กาปิลวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจนิกา สทา มายา กุเกนตุ เวเกนตุ วิภู จะ วิภูโต สห จันทโน กามเสฏโฐ จะ กินนุคันธุ นิคันตุ จะ ปนาโท โอปมัญโญ จะ เทวสูโต จะ มาตลิ จิตตเสโน จะ คันธัพโพ นโร ราชาชโนสโภ อาคู ปัญจสิโข เจวะ ติมภรู สุริยวาสสา เอเต จัญเย จะ ราชาโน คันธัพพา สหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อาถาคู นภสา นาคา เวสาลา สหตาชกา กัมพลสัตตรา อาคู ปายาคา สหญาติภิ ยามุนา ธตรัฏฐา จะ อาคู นาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปะคะ สมิติง วนัง เย นาคะราเช สหสา หะรันติ ทิพพา ทิชา ปักขี วิสุทธจักขุ เวหายาสา เต วนะมัชฌปตา จิตรา สุปันนา อิติ เตสนามัง อภยันตถา นาคราชานามาสิ สุปัณณโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สณหาหิ วาจาหิ อุปวหยันตา นาคา สุปันนา สรณมะกังสุ พุทธัง ชิตาวชิราหัตเถนะ สมุทัง อสุราสิตา ภาตโร สวาสวเสเต อิทธิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุรา ธานเวคสา เวปจิตติ สุจิตติ จะ ปหาราโท นโมจี สห สาตัญจะ ปริปุตตานัง ทัพเพ เวโรจนามกา สันนหิตวา ปลิงเสนัง ราหุภัทธมูปาคมุง สมโยธานิ ภัททันเต ภิกขูนัง สมิติง วนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคมุง วรุณา วารุณา เทวา โสโม จะ ยสัสสา สห เมตตากรุณากายิกา อาคู เทวา ยสัสสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานาตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito.
เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัมหะมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กะณหัสสะมันทิยัง เอถะ คะณหะถา บันทัตถะ ราเคะนะ บันทะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญเจถะ โกจินัง อิติ ตัตถะ มหาเสโน กัณหาเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมาหะจา สารัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังคุตโธ อสยังวเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะการุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา พยาตีตา ยาสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกา เต ชเนสุตาติ บทที่ 11 บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะ พาลานัง ปัณฑิตานัญจะ เสวนา ปูชาจะ ปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสะวาโสจะ ปุพเพจะ กตปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะ วินะโยจะ สุสิกขิโต สุภาสิตาจะ ยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปฏฐานัง ปุตตะทารัสสะ สังคโห อนาคูลาจะ กัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานัญจะ ธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะ สังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารตีวิรตีปาปา มัชฌปานาจะ สัญญโม อัปปมาโทจะ ธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะ นิวาโตจะ สันตุฏฐีจะ กตัญญูตา กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะ โสวจัสสตา สมณานัญจะ ทัสสนัง กาเลนะ ธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะ พรัหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะ โลกธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะกัมมติ อโสกัง วิรชัง เขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิ กัตวานะ สัพพัตถมะปราชิตา สัพพัตถโสตถิง คัจฉันติ ตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทที่ 12 บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิ วิตตัง อิทวา หุรังวา สักเคสุวา ยัง รัตนัง ปณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตถาคเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขยัง วิราคัง อมตัง ปณีตัง ยะทัชฌะคา สักยมุนี สมาหิโต นะ เตนะ ธัมเมนะ สมัตถิ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยี สุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินา เตนะ สโม นะ วิชชติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคลา อัฏฐสตัง ปสัตถา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเนยยา สุขตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปยุตตา มานะสา ทัณเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เต ปฏิปตา อมตัง วิไคหะ ลัทธา มุทา นิพพุติง ภุชมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายาติเก ภวสมิง เต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยถายัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ บทที่ 13 บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตา หะเว ชิตัง เสยโย ยา จายัง อิตรา ปชา อัตตะทันตัสสะ โปสสะ นิจจัง สัญญตจาริโน เนวะ เทโว นะ คันธัพโพ นะ มาโร สหะ พรหมุนา ชิตัง อปชิตัง กายิรา ตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ 14 บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตมิทธัง เตนะ ภควตา ชานะตา ปัสสตา อรหตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะ ตุมเห มา อนุสเวนะ มา ปะรัมมะปรายะมา อิติกิรายะมา ปิตะกะสัมปทาเนนะ มา ตักกะเหตุมา นะยะคะเหนะ มา อาการะปะริวิตักเกนะ มา ทิฏฐินิชฌานักขันติยา มา ภัพพะรูปะตายะมา สมโน โน คะรุยะธา ตุเมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาทะ อิเม ธัมมา อกุสลา อิเม ธัมมา สาวชา อิเม ธัมมา วิญญูครหิตา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาทินนา อหิตายะ ทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะ ตุเมเห ปะชะเหยยาทะ ยะทา ตุมเห อัตตนาวะ ชาเนยยาทะ อิเม ธัมมา กุสลา อิเม ธัมมา อนวัชชา อิเม ธัมมา วิญญูปสัตถา อิเม ธัมมา สมัตตา สมาทินนา หิตายะ สุขายะ สังวัตตันติ อัฏฐะ ตุเมเห อุปสัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ บทที่ 15 บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติ ชีวิตมัปปมายุง ชรูปนีตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภยัง มรเน เปกมาโน ปุญญานิ กยิราธา สุขาวหานิ อุปนียติ ชีวิตมัปปมายัง ชรูปนีตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภยัง มรเน เปกมาโน โลกามิสัง ปัจจเห สันติเปกโข โย ทกาเยนะ สังยโม วาจายะ อุทะเจตสา ตัง ตัสสะ เปตัสสะ สุขายะ โหติ ยัง ชีวมาโน ปะกะโรติ ปุญญัง ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมจาริง ธัมโม สุจินโน สุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธัมเม สุจินเน นะ ทุคคติง คัจฉติ ธัมมจารี สัพเพ สังขารา อนิจจาติ ยถา ปัญญายะ ปัสสติ อัฏฐา นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา สัพเพ สังขารา ทุกขาติ ยถา ปัญญายะ ปัสสติ อัฏฐา นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา สัพเพ ธัมมา อนัตตาติ ยถา ปัญญายะ ปัสสติ อัฏฐา นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา บทที่ 16 บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเก ทุติยัง อาหุตักขิกา เอตทัญญายะ เมธาวีตัง คันเหยะ อปัณณกัง พหุง เว สรณัง ยันติ ปัพพตานิ วนานิ จะ อารามรุกขเจตยานิ มนุสสา ภยตัชชิตา เนตัง โข สรณัง เขมัง เนตัง สรณมุตตมัง เนตัง สรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ โยจะ พุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สรณังคโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะ ปัสสติ ทุกขัง ทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะ อติกมัง อริยัญจะ อัฏฐังคิกัง ทุกขูปสมคามินัง เอตัง โข สรณัง เขมัง เอตัง สรณมุตตมัง เอตัง สรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวะคเมยะ นะ ปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปะตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะ โย ธัมมัง ตัตถะ ตัตถะ วิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทามนุปรูหิเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ 18 บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเถิด บทที่ 19 บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. บทที่ 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา แปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 4 Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ.
Maya dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับ สาธุ